ครับหลังจากที่เราตัดต่อเฟียงแล้วนะครับ วิธีทำการเกษตร ผสมผสาน บุกสปะครับ เอาข้าวออกแล้วตัดต่อเฟียง เผา ครับ เผาแล้วก็จะเอาน้ำใส่น้ำใส่ให้หญ้าออกหน่อย แล้วก็จะ ปั้นนะครับ ปั้น ให้หญ้ามัน เบาบาง ครับหญ้ามันบางหน่อย ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่เคาะเฟียงเผานะครับ จากนี้ก็จะต้อง รอ ใส่น้ำนะครับใส่น้ำรอสักสามสี่วันก็จะปั้น ให้หญ้ามันปิ หญ้ามันปิไม่เห็นหน่อยนะครับ ที่เราจะปลูก หอม ปลูกกระเทียม ปลูกถั่ว ปลูกข้าวโพดปลูกพริก ครับปลูกแตงกวานะครับเป้าหมายนะครับ ปลูกทุกอย่างนะครับ ที่เป็นของกินนะครับ ของกินระยะสั้นของกินระยะยาวก็หอมนะครับ ข้าวโพด ข้าวโพดปลูกไว้ให้ไก่กินนะครับ คนกินห้องไก่กินห้อง